ไฮไลท์ทางการท่องเที่ยวจีนในช่วงอากาศดีๆแบบนี้นะครับเซี่ยงไฮ้ หังโจว และเมืองชื่อนี้จำไว้นะครับ อูเจิ้น รวมถึงการข้ามเกาะไปสักการะพระโพธิสัตว์กวนอิม หรือเจ้าแม่กวนอิมที่ผู่ถัวซาน วันนี้เรามีโปรแกรมมาเล่าให้ฟังครับ ระหว่างรอขึ้นเครื่องไปถ่ายรายการต่อนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ท่าอากาศยานลี่เจียง ก็เลยอยากจะมาเล่าโปรแกรมให้ฟังว่ามันดี มีทีเด็ด กินหรูอยู่สบาย สไตล์ไม่เร่งรีบอย่างไรครับ ผมมีสองช่วงเวลาให้เลือกนะครับ ในการออกเดินทางวันแรกของเรานะครับจะโดยสารด้วยสายการบินเซี่ยงไฮ้แอร์ไลน์นะครับที่ผมมีโอกาสใช้บริการมาหลายครั้งต้องบอกว่ามาตรฐานเนี่ยสุดยอดมากๆบินจากสุวรรณภูมิเราก็จะไปลงที่มหานครเซี่ยงไฮ้เมืองเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของจีนจากนั้นนะครับเราจะโดยสารรถทันทีครับตรงไปที่เวนิสแห่งมณฑลเจ้อเจียงครับโอ้โหเวนิสนี่หลายคนบอกว่าอยู่อิตาลีไม่ใช่หรือแต่ว่าเมืองน้ำนะครับที่มีคูคลองที่สวยงามบ้านเรือนเก่าแก่เนี่ยเมืองจีนมีหลายแห่งแต่ที่นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่มีการโปรโมทขึ้นมาใหม่และผมไปมาประทับใจมากๆให้ภาพเล่าเรื่องเลยนะครับสำหรับเมืองน้ำอูเจิ้นที่มีคูคลองสะอาดตามากดูครับน้ำใสกิ้งเลยนะครับปลาเนี่ยแหวกว่ายธรรมชาติสุดยอดจริงๆเป็นเขตที่จีนเนี่ยพัฒนาขึ้นมาใหม่เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวครับให้สมกับเป็นดินแดนใต้แม่น้ำแยงซีเกียงที่มีเสน่ห์ในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีและการผสมผสานระหว่างบ้านเรือนกับเมืองน้ำนะครับภายในนี้นะครับเราจะค้างคืนกันหนึ่งคืนซึ่งแน่นอนว่ามีโรงแรมหลากหลายให้เลือกใช้งานแต่ว่าเราเลือกโรงแรมที่ดีที่สุดในอูเจิ้นให้ท่านได้นอนหลับพักผ่อนอย่างสะดวกสบายครับ หลังจากท่องเที่ยวในช่วงกลางคืนที่อูเจิ้นไปแล้ววิวตอนกลางคืนนะครับโอ้โหเหมือนหลุดเข้าไปในโลกของนวนิยายนะครับตอนเช้าตอนกลางวันเนี่ยก็สวยไปอีกแบบเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นครับเราจะเดินเที่ยวอูเจิ้นกันอย่างต่อเนื่องมีความสุขเพลิดเพลินนะครับเรื่องของที่พักเรื่องของอาหารเรื่องของทีมงานไทยคำจีนคำเนี่ยอำนวยความสะดวกทุกท่านแบบดีพร้อมแน่นอน หลังจากเราดื่มด่ำกับอูเจิ้นกันอย่างเต็มที่แล้วนะครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับเมื่อรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางต่อไปยังนครหังโจวเมืองเอกของมณฑลเจ้อเจียงครับนี่คืออดีตเมืองหลวงเก่าของจีนในหลายวาระที่สำคัญก็คือช่วงของราชวงศ์ซ่งใต้มีเสน่ห์มากมายในเมืองนี้นะครับเป็นเมืองแห่งสาวงามรวมถึงทัศนียภาพก็งดงามไม่แพ้กันและแน่นอนครับทุกท่านจะมีโอกาสได้ไปล่องเรือชมความสวยงามของมรดกโลกสำคัญของหังโจวนั่นคือทะเลสาบชีหู ใช้ชีวิตสไตล์ไม่เร่งรีบเป็นหมู่คณะกับผมวิทย์ไทยคำจีนคำและทีมงานของเรานะครับรับประทานอาหารขึ้นชื่อของท้องถิ่นที่หังโจวชื่นชมกับธรรมชาติสูดอากาศอย่างเต็มปอดจากนั้นในช่วงกลางคืนนะครับเราจะไปดูวิวกันที่ริมแม่น้ำเฉียนถังนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่ทางหังโจวเนี่ยเนรมิตขึ้นมาเป็นเมืองใหม่เพื่อรับการเป็นเจ้าภาพเอเชียนเกมในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาหลายคนเคยเห็นทางหน้าจอโทรทัศน์ไปแล้วนะครับแต่ว่าเราจะไปดูของจริงครับว่าหังโจวนะครับใช้มหกรรมกีฬารายการใหญ่ของชนชาวเอเชียเนี่ยยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวเมืองได้อย่างไรจากนั้นครับในช่วงค่ำคืนเราจะไปเข้าพักโรงแรมห้าดาวนะครับที่หังโจววินดัมนะหรือว่าที่คนไทยเรียกวินแฮมนะฮะก็เป็นโรงแรมที่ผมไป survey มาด้วยตัวเองทุกที่นะครับทุกร้านอาหารทุกโรงแรมทุกเส้นทางนะครับสิ่งที่สร้างความแตกต่างให้กับเราไทยคำจีนคำก็คือผมไปเช็คไปสำรวจไปลองชิมมาแล้วทุกร้านนั่นทำให้ตอบโจทย์ครับทุกเส้นทางของเราที่ผ่านมาในรอบ หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาเพราะอะไรครับทุกคนถึงมีความประทับใจพึงพอใจนะครับช่วงนี้บอกโปรแกรมกันไว้ก่อนนะครับสำหรับการเดินทางไปท่องเที่ยวช่วงปลายปีอากาศดีๆเย็นสบายแบบนี้ที่เซี่ยงไฮ้หังโจว อูเจิ้นและผู่ถัวซานนะครับก่อนจะเล่าโปรแกรมกันต่อย้ำโปรแกรมและช่วงเวลากันอีกครั้งนึงนะครับเผื่อหลายท่านอยากจะหยิบปากกามาจดนะครับช่วงเวลาแรกนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบห้า พฤศจิกายนนะครับราคา สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทส่วนช่วงคริสต์มาสก็ราคาจะขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเป็น high season ที่โอ้โหคนไปเที่ยวเมืองจีนกันเยอะจริงๆนะครับโรงแรมค่าตั๋วค่าตั๋วแพงขึ้นหมดเลยแต่เราขึ้นมาแค่นิดเดียวเอง สี่หมื่นแปดพันแปดร้อย บาทสำหรับการท่องเที่ยวเซี่ยงไฮ้หังโจว อูเจิ้นผู่ถัวซานในช่วงคริสต์มาสครับ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ธันวาคมปลายปีใครที่ชอบอากาศหนาวหน่อยก็ไปธันวาคมใครที่ชอบอากาศอุ่นลงมาหน่อยก็ไปพฤศจิกายนแต่ว่าเส้นทางเดียวกันสวยงามไม่แพ้กันอย่างแน่นอนครับ วันที่สามนะครับหลังจากอาหารเช้าอร่อยๆที่โรงแรมวินดัมหังโจวนะครับเราเดินทางไปที่เมืองหนิงโปนะฮะอีกเมืองชื่อดังของจีนเพื่อโดยสารรถนะครับด้วยสะพานข้ามทะเลอดีตนั้นเป็นสะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดของเมืองจีนนะครับก่อนจะถูกทางกวางตุ้งทำลายสถิติไปเราจะมุ่งหน้าไปที่โจซานครับเพื่อข้ามไปที่เกาะสำคัญเลยนะครับนั่นคือเกาะผู่ถัวซานหรือว่าภูเขาโปตาลากะอันศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อแบบพุทธของจีนนะครับเพื่อไปสักการะพระโพธิสัตว์กวนอิมบนเกาะครับโอ้โหเต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวที่มีมนต์ขลังนะครับท่ามกลางธรรมชาติอันงดงามออกซิเจนเต็มปอดอีกเช่นเดียวกันเราจะได้ไปที่วัดผู่จี้นะครับที่มีความเก่าแก่โอ้โหหลายร้อยปีรวมถึงไปที่วัดไผ่ม่วงแล้วก็ไปสักการะนะครับ เจ้าแม่กวนอิมไม่ยอมไปหลายคนงงว่าคืออะไรนะครับก็เดี๋ยวต้องไปไขความลับกันว่าคืออะไรมีส่วนสำคัญเกี่ยวกับหน้าประวัติศาสตร์ของศาสนาพุทธในเมืองจีนรวมถึงประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับบรรยากาศการท่องเที่ยวบนเกาะผู่ถัวซานนะครับหลายคนอาจจะเคยไปมาแล้วเมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อนก็ขอให้ลบภาพความทรงจำเดิมๆทิ้งไปเลยครับเดี๋ยวนี้จีนทันสมัยมากนะครับเดินท่องไปในอุทยานครับชิลๆพูดคุยกันสไตล์ไม่เร่งรีบกับไทยคำจีนคำนะครับรับประทานอาหารอร่อยๆอะไรที่ว่าดีสุดเจ๋งสุดเนี่ยผมนะครับวิทย์ไทยคำจีนคำและทีมงานภูมิใจนำเสนอจัดให้อย่างแน่นอนส่วนค่ำคืนที่ผู่ถัวซานนะครับเราจะค้างคืนบนเกาะด้วยนะครับก็จะเป็นโรงแรมหนึ่งในโรงแรมที่เจ๋งและดีที่สุดบนเกาะผู่ถัวซานเพื่อการันตีว่าค่ำคืนของท่านบนเกาะศักดิ์สิทธิ์ตามตำนานเจ้าแม่กวนอิมทะเลใต้นั้นจะผ่านพ้นไปอย่างมีความสุขสดชื่นแล้วก็อิ่มบุญกันทุกคนนะครับ วันที่สี่นะครับหลังจากนอนหลับพักผ่อนอย่างสะดวกสบายบนเกาะผู่ถัวซานแล้วนะครับเราจะข้ามฝั่งกลับไปที่โจวซานครับที่นั่นมีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ซึ่งเชื่อว่าหลายท่านที่เคยไปผู่ถัวซานมาแล้วเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยอาจจะยังไม่ทันที่นี่เพราะว่าเพิ่งเสร็จสดๆร้อนๆเลยครับเป็นสถานที่ที่เป็นวิทยาลัยเกี่ยวกับความเชื่อทางพระพุทธศาสนาที่ทำได้อย่างเวอร์วังอลังการมากๆครับไม่ไปเห็นด้วยตาตัวเองอาจจะไม่เชื่อนะครับแม้ว่าผมจะนำภาพมานำเสนอแล้วนี่คือความอลังการของกวนอิมฝาเจี้ยนะครับเรียกว่าเป็นอุทยานพระโพธิสัตว์กวนอิมอีกแห่งหนึ่งสำหรับผู้ที่มีความรักและความศรัทธาในเจ้าแม่กวนอิมนะครับให้ไปเยี่ยมชมนะครับโอ้โหมีพระโพธิสัตว์กวนอิมแกะสลักนะครับที่มีความสวยสดงดงามมากสถาปัตยกรรมของอาคารต่างๆรวมถึงการนำเสนอแสงไฟต่างๆเลเซอร์นะครับที่เป็นมิติรูปแบบใหม่ของการผลักดันความเชื่อทางศาสนาที่ทุกวันนี้นะครับทางรัฐบาลจีนก็ให้ความสำคัญเพราะถือว่าเป็นเครื่องมือยึดเหนี่ยวประชาชนให้มีจิตใจเบิกบานผ่องใสนะครับแล้วก็โอบอ้อมอารีซึ่งกันและกันนะครับหลังจากรับประทานอาหารมีความสุขกับเรื่องของพระโพธิสัตว์กวนอิมแล้วนะครับเราก็จะมุ่งหน้ากลับไปที่มหานครเซี่ยงไฮ้อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นทริปนี้นะครับถ้าหลายท่านสังเกตดูจากโปรแกรมนะครับเหมาะสำหรับผู้สูงวัยผู้หลักผู้ใหญ่ไปได้เดินเหินสะดวกเพราะว่าทีมงานของเราดูแลเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นนะครับลูกๆหลานๆเนี่ยสามารถตามไปดูแลได้อย่างสบายเลยเพราะว่ามีทั้งความคลาสสิกสุดมนต์ขลังแล้วก็มีเทคโนโลยีสมัยใหม่เมืองที่มีความเจริญก้าวหน้าหลุดโลกอย่างมหานครเซี่ยงไฮ้ด้วยโดยหลังจากไปเซี่ยงไฮ้นะครับแน่นอนเราจะต้องไปเช็คอินกันที่หาดเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ที่มีตำนานฉีเหวินเฉียงติงลี่ในบริเวณนั้นถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญที่จะเห็นความผสมผสานของเมืองเก่าแล้วก็เมืองใหม่โดยมีแม่น้ำขวางผู่นะครับแทรกตรงกลางแล้วก็สายช้อปปิ้งนะครับจะมีโอกาสได้ไปเดินถนนนานกิงครับหรือว่าหนานจิงลู่นะครับที่เป็นถนนคนเดินเส้นสำคัญของเซี่ยงไฮ้ มีคนพูดกับประวิทย์มาว่าอยากจะลองชิมเสี่ยวหลงเปาต้นตำรับนะครับที่เมืองจีนก็ต้องไปที่เซี่ยงไฮ้ครับถนนนันกิงเนี่ยมีให้เลือกอยู่หลายร้านด้วยกันผมไปนี่ยังติดใจเลยนะครับก็เรื่องของอาหารการกินที่เป็นเมนูสำคัญสำคัญร้านอาหารดีๆดังๆรวมถึงเมนูยิบย่อยนะครับที่คนพูดถึงกันเนี่ยไทยคำจีนคำไม่เคยพลาดนะครับเพราะว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องกินมากไม่อย่างนั้นคงไม่กล้าตั้งคอนเซปต์ว่ากินหรูอยู่สบายสไตล์ไม่เร่งรีบนะครับส่วนเรื่องป๊อปมาร์ทขนาดใหญ่ที่สุดเราก็จะมีไปเดินเที่ยวกันที่เซี่ยงไฮ้ด้วยเรื่องนี้สำหรับวัยรุ่นที่อยากไปหาซื้อสินค้าในช่วงปลายปีสบายๆเดินเท่าไหร่ก็ไม่เหนื่อยแบบนี้นะครับไม่ต้องห่วงครับเรามีไปแน่นอนย้ำโปรแกรมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมีสองช่วงเวลาให้เลือกนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบห้า พฤศจิกายนนะครับราคา สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทแล้วก็ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ธันวาคมช่วงคริสต์มาสพอดีเลยเพิ่มขึ้นมาแค่ สองพัน บาทเท่านั้นต่อท่านนะครับในช่วง high season ปลายปีแบบนี้ถือว่าทุกราคาทุกโปรแกรมที่เราทำนะครับหลายคนที่เคยไปสัมผัสมาแล้วจะบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาและได้ประสบการณ์ดีๆกลับไปอย่างแน่นอนครับโดยคืนวันที่สี่นะครับเราก็จะเข้าพักกันที่มหานครเซี่ยงไฮ้เลยเลือกที่โรงแรมคราวพลาซ่าห้าดาวอินเตอร์ให้มันสมฐานะที่เรามาอยู่ในเมืองมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกตะวันออกเรื่องของความสะดวกสบายไม่ต้องพูดถึงแน่นอนครับกับแบรนด์ใหญ่ขนาดนี้นะครับ และในโปรแกรมวันที่ห้านะครับแต่เดิมเนี่ยถ้าเป็นโปรแกรมอื่นๆนะฮะก็เป็นช่วงของการเดินทางกลับเมืองไทยครับแต่ด้วยจากเราเนี่ยเลือกในไฟล์บินช่วงค่ำนะครับทำให้วันที่ห้ายังเที่ยวได้แบบเต็มอิ่มเต็มเหนียวกันไปเลยนะครับโดยเราจะไปที่วัดพระหยกตลาดเฉิงหวงเมี่ยวรวมถึงยังจะไปที่เทียนอันเชียนชู่นะครับแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญของเซี่ยงไฮ้ในยุคใหม่ที่หลายท่านอาจจะยังไม่เคยไปเราก็จะพาท่านไปสัมผัสเพื่อถ่ายภาพดื่มด่ำกับวิวัฒนาการอันทรงคุณค่าในจีนยุคปัจจุบันที่มีมหานครเซี่ยงไฮ้เนี่ยเป็นหัวหอกแล้วยังจะได้รับประทานอาหารนะครับโปรแกรมวันที่ห้าแล้วนะครับยังมีอาหารแบบเต็มเหนียวอีกสองมื้อครับนั่นก็คือมื้อเที่ยงแล้วก็มื้อเย็นครับนี่ไม่รวมอาหาร breakfast ตอนเช้าที่โรงแรมห้าดาวอย่างคราวพลาซ่านะครับมื้อเที่ยงก็มีไฮไลท์มื้อเย็นก็มีไฮไลท์จะเป็นอย่างไรนั้นต้องไปลองชิมต้องเดินทางไปด้วยกันเพราะว่าทริปนี้เนี่ยผมภูมิใจนำเสนอจริงๆเป็นคนเดินทางไป survey ด้วยตัวเองวางโปรแกรมด้วยตัวเองอักษรทุกตัวเนี่ยเขียนโปรแกรมบรรยายเล่าให้พี่ๆฟังด้วยตัวเองรวมถึงมาอัดคลิปเนี่ยก็ดำเนินการด้วยตัวเองนะฮะขนาดเดินทางมาที่เมืองจีนตอนนี้อยู่ที่ยุนนานเนี่ยก็ถือโอกาสเนี้ยมาเล่าสู่กันฟังย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับโปรแกรมที่เราจัดออกมาแล้วนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบห้า พฤศจิกายนนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบห้า พยนี้นะครับสำหรับโครงการที่เราจะเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันแบบสุดเหวี่ยงนะฮะเซี่ยงไฮ้ หังโจว ผู่ถัวซาน อูเจิ้นนะครับสี่เมืองทรงเสน่ห์ที่มีความแตกต่างกันอันนี้เป็นทริปแรกที่สามารถจะเลือกจองเข้ามาได้ตามช่องทางที่เราขึ้นเอาไว้ให้เลย ไลน์ ไอ ดี ของเรานะครับ แอท ไทย ไชนีส ทอล์ก รับโปรแกรมได้ทันทีภายใน สองถึงสาม วินาทีก็ส่งให้ได้แล้วนะครับอันนี้เป็นทริปแรกส่วนอีกทริปหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากจะไปในช่วงปลายปีช่วงเทศกาลนะครับก็ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ธันวาคมนี้ เซี่ยงไฮ้ หังโจว อูเจิ้น ผู่ถัวซาน การเดินทางนะครับ ทริปทุกอย่าง โรงแรม ร้านอาหาร เหมือนกันหมดเลย ผิดกันแค่เรื่องของช่วงเวลานะครับ ช่วงปลายปีเทศกาลคริสต์มาสนะครับ สี่หมื่นแปดพันแปดร้อย บาท คุ้มเกินคุ้มอย่างแน่นอนเลขมงคลนะครับ เพราะฉะนั้นรีบติดต่อเข้ามานะครับ เพราะว่าที่นั่งในแต่ละทริปเนี่ยด่วนจำนวนจำกัดจริงๆนะครับ เป็นช่วง high season ทางการท่องเที่ยวของเมืองจีน ตอนนี้ก็ฟรีวีซ่าแล้วด้วยนะครับ ง่ายดายมากครับ แค่โทรศัพท์เข้ามาหรือว่าแอดไลน์เข้ามานะครับ ขอโปรแกรมแล้วก็จองทันทีเลยนะครับ ทุกวันนี้ไปเมืองจีนไปเซี่ยงไฮ้ไปหังโจวไปผู่ถัวซานอูเจิ้นเนี่ยใกล้แค่ปากซอยเท่านั้นเอง ไม่ต้องเกรงใจนะครับ โทรศัพท์มาได้เลย หรือว่าแอดไลน์มาสอบถามได้เลย แล้วก็รีบจองแล้วไปท่องเที่ยวกัน ตอนนี้ผมประวิทย์ไทยคำจีนคำนะครับ พร้อมแล้วสำหรับข้อมูลแล้วก็ความรู้สึกดีๆ ที่จะมอบให้กับพี่ๆทุกท่าน รวมถึงกระเป๋าเดินทางที่บ้านนะครับ จัดรอไว้แล้วอีกใบครับ เดี๋ยวกลับไปรอบนี้นะครับ ก็เตรียมบินต่อเลยครับ ไปที่เซี่ยงไฮ้ หังโจว อูเจิ้น ผู่ถัวซาน สองทริปนะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง สิบเอ็ดถึงสิบห้า พยนี้ แล้วก็ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ธันวาคม ในช่วงเทศกาลคริสต์มาส จัดเต็มครับกับความศักดิ์สิทธิ์ของพระโพธิสัตว์กวนอิม เมืองน้ำอูเจิ้น ไปสัมผัสมหานครเซี่ยงไฮ้ และอดีตเมืองหลวงอันมีเสน่ห์อย่างนครหังโจว ไปด้วยกันกับไทยคำจีนคำนะครับ